กว่าจะ หาบ้านหาของมาได้
แชมป์ดูสปันบ๊อบกันวะ
แม่
แชมป์ดูสปันบ๊อบ
เหนื่อยจริงๆเลย
สปันบ๊อบ
เหนื่อยจริงๆขุดหินต่อดีกว่า
ฮะ เยโจ กับบอล
เพื่อนฮะ เพื่อนนักเวทจนมาเหรอ ว่าไง
มีดาบพ่อมึงตายเลย
ตอนนี้ เรากำลังเจอสถานการณ์วิกฤตนะเพื่อนนะ คืออะไรล่ะ ก็คือ
งอสกีนี่ใช่ใช่มองกันนะ งอสกีนี่
เราเจอ Herobrine แล้ว Herobrine เก็บตัวที่ไหน เก็บตัวที่ หมู่บ้านเก่าของเราที่โดนไฟ Ender Dragon ครอบ และศพแม่ของฉันล่ะเอาไปเผาเรียบร้อย ดีมาก ขอบใจนะที่เผาให้ ไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว เยี่ยม
ฉลามว่าแม่ง มึงอย่าเงียบดิสัตว์มีคนอัดอยู่เนี่ย
ใคร
เฮ้ยใครโหลดช้าวะ
ใครน่ะ
เวงอ่ะ
ใคร นั่นใคร
นิกใครโหลดช้าด่า
ใครน่ะ
ฉันเป็นกบนะ
เธอจะออกไปรับนะ ใครเข้ามาในเกมนี้นะ ไม่น่าจะมีใครมากนะ เขาอยู่ไหนกันแน่นะ ขอเช็คเรดาร์ก่อน หรือจะทางเดิมที่เรา จุดเกิดออกมา อาจจะใช่ก็ได้นะ เขาเป็นใครล่ะ ต้องหาชื่อเขาใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง ขอ mark ตรงนี้ไว้ก่อนนะ
ดีๆก็เปลี่ยนใหม่
เขาออกไปแล้วเหรอ แล้วเราจะออกหาปี้อะไร เดี๋ยว Herobrine ก็มา เอ๊ะ
เปลี่ยนยากอะไรวะแชมป์
โอ้ยบ้าเอ้ย ขุดหินต่อ เขาคงจะไม่เข้ามาตอนนี้แหละ นี่เป็นเกมสินะ
ไม่เคยสังเกตเลย
มันไม่ใช่เกมสำหรับฉัน มันคือเกมสำหรับคนอื่น
อืม
ใช่แล้ว ฉันต้องฆ่า Ender Dragon
เอ้าแชมป์
พ่อของฉัน ตายเพราะเครื่อง NerveGear
พวกกูจะไปบน
แต่เกมนี้มันไม่ใช่เกมนั้น
กูอยู่เลนเป็นแค่เลนบน
NerveGear มันไม่ทำอันตรายต่อสมอง เอาออกไปได้ ใช่แล้ว ฉันใช้ NerveGear ของพ่อ และ NerveGear ของพ่อก็ใส่ระบุชื่อฉันไว้ ชื่อพ่อไว้ ฉันก็ใช้ชื่อพ่อได้
แบงค์ทองแบงค์
ชื่อพ่อก็คือ EARTH THAI
เอ
123 คือรหัสพ่อฉัน
ติดคู่แม่บอกกูจริง
แต่ skin มันไม่เหมือนกัน บ้าเอ้ย น่าเสียดายจังเลย อยากรู้จังว่า skin พ่อจะเป็นยังไง
ก็เหมือนเดิมนี่หว่า ผมปรับสูงสุดไงสูงสุด
ฉันงงเลย
มันก็เหมือนเดิม เหรอ
ได้มา12อัน ยังคุ้มปะ
เปลี่ยนเลนว่ะ
ยังคุ้มยังคุ้ม มา ขุดหินกันต่อเลยดีกว่า
แล้วปรับแต่แบบ
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าพ่อคุณพ่อเคยฆ่าเอนเดอร์ เคยฆ่าฮีโร่ไบได้ ฉันก็ต้องฆ่าได้สิ ใช่แล้ว คุณพ่อใช้ คุณพ่อบอกว่า พ่อใช้ไฟแช็กอันเดียว ในการปราบฮีโร่ไบ ใช่แล้ว ใช่เลย ผมจะต้องทำแบบนั้นให้ได้ครับคุณพ่อ ลูก ฮะ
Help me please help me
ใช่แล้วลูก พ่อเอง พ่อเหรอ พ่ออยู่ไหน พ่อใหญ่ลูกเสมอ
ออกจะน่ารัก
พ่อไม่เคยไปไหน นอกจากลูกจะลืมพ่อแล้ว ผมไม่มีวันลืมพ่อครับ เยี่ยมมากล้างแค้นให้พ่อสำเร็จหรือยังล่ะ
เหี้ย ADC มันแย่งคีกูอะ
ยังครับผมกำลังหาของอยู่
ด่าดีไหมเนี่ยไอ้สัส
หาต่อ ลูก พ่อ จะเป็นคนให้กำลังใจลูกอยู่ห่างๆ พ่ออยู่ไหนล่ะครับ เป็นที่ที่ลูกหาไม่เจอ นั่นก็คือสวรรค์นั่นเอง ไม่ใช่สิ มันคือ The End ของ Herobrine และ Ender Dragon ถ้าลูกอยากได้ตัวพ่อกลับคืนมา ลูกก็ต้องฆ่าพวกมัน และพ่อจะกลับมาหาลูกเอง ใช่แล้วลูก พ่อจะกลับมาหาลูกใน
จบได้แค่เลนกูอยากย้ายเลนมากเลย
อีกไม่ช้า ต่อให้ลูกจะลืมพ่อ
ไอ้เหี้ยกูเข้าแม่งไม่เข้าต้องรอให้กูคลิกก่อน
memory ของ NerveGear
ถึงจะเอา
ก็ยังสแกนสมองของลูก ถ้าลูกตายในนี้ ก็ไม่มีสิทธิ์ฟื้นคืนชีพเหมือนพ่อ
วาย ไอ้สัตว์กูเข้า มันน่าจะวิ่งเข้าแล้ว
ตอนนั้นพ่อเป็นนักแฮกเกม พ่อก็เลยสามารถฟื้นชีพได้
ไม่รอหรอกระดับกูอะ
พ่อครับ ผมอยากเป็นพ่อจังเลย อยากเป็นเลยลูก
ไอ้เหี้ยเล่นกับพวกมึงแม่งเหมือนกับเล่นกับพวกพี่กูนะเว้ย
มันอาจจะของหายนะลูกนะ ขอให้ลูกสู้ต่อไปไม่ให้เป็นเหมือนพ่อแล้วกันนะลูก
มึงต้องไปเล่นกับพวกเพื่อนพี่กูอะไอ้สัส
แต่ตอนนี้ลูกไปหลับเถอะ
แค่วิ่งเข้าไปแม่งก็ตามกันมาเป็นแก๊งเลย
NerveGear กำลังทำอันตรายแล้ว
แม่งจะบ้ากันไปไหน
เอ้ยไม่ใช่ NerveGear เริ่มจะหยุดการทำงาน ตอนก่อนที่จะสมองลูกจะระเบิดปุ้มตายเป็นโกขัน
สลับเลนมั้งล่ะสลับเลนมั้งล่ะ เดี๋ยวเจออลิสา
ลูก ครับ ยังไงต่อครับ ผมกลับมาแล้ว เมื่อกี้ลูกไปไหนมา ผมไปกินข้าวมาครับ
เดี๋ยวเจอมอร์กาน่ากู
เยี่ยมมาก พ่อจะให้คำแนะนำดีๆกับลูก ก่อนที่ลูกจะไปหา Ender Dragon และ Herobrine ลูกจะต้องเตรียมไฟแช็ก เพราะ Herobrine และ Ender Dragon กลัวไฟ แต่ทำไมมันเป็นสัตว์ในตำนานล่ะครับ ก็เพราะว่ามันกลัวไฟ แต่ว่าพลังของมันอย่าได้ดูถูก ถึงแม้มันจะทำตัวด้วยขนแกะ และไม้ อย่าไปดูถูกมันลูก ถ้าลูกดูถูกมัน มันก็จะหยุดซีมันก็จะไปแฮ็กระบบของลูก ก็คือทำให้ NerveGear หยุดการทำงาน และลูกก็จะตาย ครับ ผมเข้าใจดีครับ เยี่ยมมาก ถ้างั้นพ่อไปก่อนลูกรัก ขอให้ลูกโชคดี และอีกไม่นาน เพื่อนของลูกที่เป็นนักเวทจะส่งสารมาหาลูก ครับ ขอบคุณครับที่ให้คำแนะนำดีๆ ไม่เป็นไร พ่อไปแล้วนะลูก คุณพ่อออกไปแล้ว เราก็ต้องอยู่คนเดียวสินะ ใช่ เราต้องอยู่คนเดียว เพื่อน อะไรเหรอ ตอนเนี้ยฉันอพยพคนมาแล้ว อยู่ที่ไหนล่ะ ที่เดิมไง ที่เรากบดานกันไว้อะเยี่ยมมาก และพอไหม มีผู้รอดชีวิต3คน เอ้ยไม่ใช่ มีผู้รอดชีวิต1 2 3 4มีผู้รอดชีวิตแค่15คน แล้วก็มีผู้ตาย100กว่าคนนะเพื่อน ไม่จริงนะ จริงสิ โอ้บ้าเอ้ย มันตายเพราะยังไง ก็ NerveGear การทำลายสมอง ก็เลยตายไง จริงเหรอ แต่ว่าเราตายไม่ได้สินะ ไม่ได้ ไม่ได้ ห้ามตาย ห้ามตาย ตอนนี้มีคนบาดเจ็บ เฮ้ย เพื่อน มีคนจะจัดการซอมบี้ ฉันขอตัวก่อนนะ ช่วยด้วยครับว้าเฮ้ย คนเพื่อนช่วยฉันด้วย เพื่อน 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 ไป เพื่อนก็ตายแล้ว
กูรู้สึกไม่รอดไม่แน่เลย
เพื่อน ฮะอะไร ฉันยังไม่ตาย ฉันออกมาแล้ว พร้อมกับเด็กอีกหนึ่งคน ใครล่ะ
เกือบตาย
ไม่รู้ แต่เขาช่วยชีวิตฉันไว้
ถ้าโดนอีกดอกมึงตายเลยนะเนี่ย
ขอบคุณเด็กคนนั้นสิ ขอบคุณแล้ว แต่เด็กคนนั้นไม่ฟัง
เดี๋ยวบอก
บอกให้เขาฟังสิ ได้ ฟังฉันก่อนนะ ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ผมทำเพื่อชาติดาแล้ว
แม่งไม่รอด
โอ้ ไม่เป็นไร ผมถือว่าตอบแทนคุณแล้วกันที่คุณช่วยชีวิตพ่อแม่ผมไว้แต่ถึงพ่อแม่ผมจะตายไปแล้วก็นะ
ก็ดูตามสภาพก็แล้วกัน
หนูทำได้ไง ผมก็ขยับตัวของเนิร์ฟเกียร์ แล้วก็ เอา
ได้คิว
ของที่คมๆไปฟันคอ ของซอมบี้ตัวนั้นครับ ดีมาก หนูช่วยชีวิตนักเวทไว้ ถ้าไม่มีหนูนี่ ประเทศชาติคงไม่มี
เอื้อ
วันนี้หรอกนะลูกนะ ขอบคุณมากเลยนะลูกนะ
วิ่งไปหาแม่งดีกว่า
แต่ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากแล้วฉันขอไปพักก่อนนะ เนิร์ฟเกียร์ เนิร์ฟเกียร์ แบตใกล้จะหมด
มึงไม่เข้า
แบตใกล้จะหมด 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 หมด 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 หมดแล้ว
แล้วแม่งเดินเข้าไปนิดนึงแล้วแม่งซูนมันตี
ทำไมฉันถอดเนิร์ฟเกียร์ไม่ได้